รายการห้องสตูดิโอ หนึ่งสองศูนย์แปด เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาโครงงาน รหัสวิชา สามศูนย์เก้าศูนย์ห้า แปดห้าศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชา คอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยมีจุดประสงค์จัดทำสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง เนื้อหารายการจะกล่าวถึงอุปกรณ์ถ่ายทอดสดของ Data Video วิธีการใช้งานอุปกรณ์ และเทคนิคในการถ่ายทอดสดต่างๆ รายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย และทางผู้จัดทำขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้งานจริง เจริญพร
สวัสดีพี่เนนน้องเนนและผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการห้องสตูดิโอหนึ่งสองศูนย์แปด แล้วพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมสามเณรปรัชญาคนใหญ่หรือจะเรียกพี่หนุ่มก็ได้นะครับ และนี่เป็น อี พี ที่สาม part สามแล้วนะครับ จะเป็นการอธิบายถึงวิธีการใช้งานอุปกรณ์ อ่า Switcher เอช เอส สองสองศูนย์ แล้วก็ Title Creator นะครับ ที ซี สองศูนย์ศูนย์ แล้วก็ผ่านด้วยตัวโปรแกรมนะฮะ โดยใช้โปรแกรมอ่า ซี จี สองศูนย์ศูนย์ นะครับ มาเป็นตัวตัวกลางในการทำ ซี จี นะครับผม เรามาดูกันว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะรู้ว่าไปทำอะไรบ้างนะครับ เราต้องมา ทำย้อนทำความรู้จัก เอ้ย ไม่ใช่ย้อนทำความรู้จัก ย้อนทำความเข้าใจวิธีการต่อวงจรกันก่อนนะครับ พี่ได้สอนไปแล้วแต่ ต้องย้อนสักหน่อยนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็คือตัวกลางของเรา ตัวหลักของเราก็คือตัว Switcher ของเรานะครับ เอช เอส สองสองศูนย์ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมา อุปกรณ์ที่ช่วยในการ แปลงนะฮะ ของตัวโปรแกรม ซี จี สองสองศูนย์ มาใช้ในตัว เอช เอส สองศูนย์ นั่นก็คือตัว Title Creator นะครับ สองศูนย์ศูนย์ ที ซี สองศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็อีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ก็คืออุปกรณ์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ที่มีตัวโปรแกรม ซี จี สองศูนย์ศูนย์ นะครับผม แล้วก็สายที่ใช้ก็คือสาย เอส ดี ไอ กับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม อันนี้คือด้านหลังของตัว Switcher เอช เอส สองศูนย์ศูนย์ นะครับ พี่ที่สอนพี่จะให้เสียบช่อง เอช ดี ไอ สาม กับ สี่ นะครับผม น้องๆสังเกตนะครับ ตัวของ ที ซี สองศูนย์ศูนย์ ของเรานะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบของอ่าไว้เสียบสาย เอช ดี ไอ ในหัว เอช ดี ไอ output นะครับผม output ออกมาจากตัวนี้เพื่อมาเข้าตัวนี้ นะครับผม ก็เสียบสายเลยนะครับ เอช ดี ไอ นะครับ เสียบเข้าไป Output จากตัว ที ซี สองศูนย์ศูนย์ มาเข้าตัว Switcher เอช สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับผม เสียบเข้าช่อง สาม กับช่อง สี่ นะฮะ ต่อมาอีกด้านหนึ่งของตัว ที ซี สองศูนย์ศูนย์ ก็คือถ้าเราใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ก็รับรองโน้ตบุ๊กทุกเครื่องหรือ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะรับรองพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมนะครับ ใช้พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ รูปแบบ Input นะครับ Input เข้าเข้าตัวของ ที ซี สองศูนย์ นะครับผม เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าไปนะครับ เข้าสู่ตัวโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะฮะ ก็รูปแบบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียบ Output จากตัวโน้ตบุ๊กเข้าสู่ตัว ที ซี สองศูนย์ศูนย์ ด้าน Input นะครับ Output ด้านหนึ่งของตัว ที ซี สองศูนย์ Output ออกมาเข้าสู่ตัว Input ของตัว Switcher นะครับ สาม กับ สี่ นะครับผมนะรูปแบบก็จะประมาณนี้นะ ต้องให้ได้รูปแบบนี้นะครับในการเสียบนะครับผม ต่อมา เราก็ต้องใช้โปรแกรม ซี จี สองศูนย์ศูนย์ เป็นตัวทำ ซี จี Background ไม่ใช่ Background ซี จี โลโก้ต่างๆนะครับ หรือป้ายชื่อที่ต้องขึ้นระหว่างคนที่กำลังไลฟ์สดอยู่ณตอนนั้นนะฮะ เราจะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับผม ก็กดเข้าไปที่ตัวโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับ เมื่อน้องๆนะครับ กดเข้าไปในตัวโปรแกรม ซี จี สองศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม แล้วก็น้องๆ ตอนแรกนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีติ๊กถูกนะ น้องๆกดออกก่อน หรือไม่ต้องกดออกเพราะตอนเพราะแรกๆจะไม่มีกดติ๊กถูกนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องมากดตัวนี้นะครับ ถ้าเสียบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับผม เสียบตามวงจรที่พี่สอนไปเมื่อครู่นะฮะ เสียบเสร็จแล้วน้องๆก็เข้ามาที่ตัวโปรแกรม ซี จี สองศูนย์ แล้วก็มากดที่ Playback นะครับผม แล้วก็กดตัวเลือกนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ Output นะครับผม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเสียบสักครู่นะฮะ เราก็กลับเข้ามาสู่ในโปรแกรมกันเลยนะครับ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะครับผม เมื่อเสียบเสร็จแล้วที่พี่บอกให้เข้าไปที่ Playback แล้วก็กด เอช ดี เอ็ม ไอ Output นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ หน้าจอจะกระพริบเล็กน้อยนะครับผม หน้าจอจะกระพริบเล็กน้อยนะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเลยว่าเราต้องทำยังไงนะฮะ น้องๆสังเกตที่ตัวนี้นะครับผม นะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นการนำ เอาโลโก้ป้ายชื่อที่เราได้ถูกเราได้ออกแบบแล้วจากตัวใช้อะไรแพลตฟอร์มของ Canva หรือตัวโปรแกรมของตัวโปรแกรมของอืมตัวโปรแกรมของอะไรนะ Photoshop ใช่ ตัวโปรแกรมของ Photoshop นะฮะตัวทีนึกนานไปหน่อยก็ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ต้องปรับขนาดภาพอยู่ที่อ่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล นะครับผม ปรับภาพตั้งค่าในตัวทั้งโปรแกรมของ Photoshop แล้วก็ตัว อ่า Canva Canva นี้ใช้การตั้งค่าในวิดีโอเอานะครับน้องๆนะ ไปตั้งค่าในตัววิดีโอ หรืออ่าตั้งค่าภาพรูปแบบสร้าง new folder ใหม่ ตั้งค่าภาพเป็นพันใช้เป็นหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ใช้หน่วยเป็นพิกเซล ปรับค่าให้เป็นพันเก้า พันเก้ายี่สิบพิกเซลคูณพันแปดสิบนะครับผม เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ น้องๆก็ออกแบบออกแบบตามใจชอบเลยนะฮะ โดยที่เรียบเรียงคิดคิดเหมือนคิดเสมือนว่านะว่าอ่าคิดเสมือนว่าอันนี้คือรูปแบบนะครับที่ใน Canva หรือใน Photoshop ต้องให้ได้รูปทรงแบบนี้นะครับ พันเก้ายี่สิบ พันแปดสิบ นะครับผมต้องให้ได้รูปทรงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วน้องๆก็จัดเรียงรูปแบบต่างๆ ว่าจะเอาอะไรบ้าง โลโก้ชื่ออะไรใครอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับ ลบพื้นหลังออกนะครับ นะครับ เหมือนที่พี่ทำให้เห็นนี้นะครับ ข้อดีที่ทำแบบนี้เพราะอะไรนะครับ น้องๆแค่ไปดาวน์โหลดรูปภาพมาจาก ไฟล์ที่น้องดาวน์โหลดลงมานะครับ เอารูปภาพออกมานะครับ ภาพที่ถูกปรับแต่งเป็นค่าแบบค่าพัน พันเก้ายี่สิบแล้วนะครับ คูณพันแปดสิบแล้ว น้องๆแค่เอารูปมาวางก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ง่ายไม่ต้องไปจัดเรียงอะไรเยอะนะครับ เหมือนเราจัดเรียงในในตัว Canva เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาภาพมาลงใส่ตัว ซี จี สองสองศูนย์ อันนี้นะครับ ตอนนี้น้องๆก็จะเห็นว่านะครับว่า ตัว รูปแบบที่พี่ได้ดาวน์โหลดลงไปแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อาจารย์ท็อปนะครับเป็นวิทยากรนะครับ เหมือนเรา เหมือนณตอนนั้นนะครับ เรากำลังใช้ตัว Switcher ในการถ่ายในงานใดงานหนึ่งนะครับ โดยที่อาจารย์ท็อปเป็น วิทยากรนะครับ โดยที่อาจารย์ท็อปเป็นวิทยากร เราต้องการขึ้นโลโก้ให้อาจารย์เขานะฮะน้องๆก็ต้องออกแบบมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นให้นะฮะ น้องๆก็ต้องมากดตรงนี้นะครับผม กดที่ Payout นะฮะ กดปุ๊บ หรือจะดูก่อน หรือจะดูก่อนดูยังไง ก็กดที่นี้ นะฮะ กดที่รูปแบบ อ๋อ อันนี้ต้องมีจอสองจอถึงจะดูได้นะฮะ เรามากดนี้เลยดีกว่า กดนี้ Payout นะฮะ กดปุ๊บนะครับ รูปแบบที่เราได้ออกแบบในนี้แล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่ในตัว Switcher เดี๋ยวพี่จะขึ้น ภาพให้ดูนะฮะ นี่นะครับพี่ได้ขึ้นภาพให้ดูแล้วนะครับ น้องๆอาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวพี่วันนึงอาจจะยุ่งยากหน่อย นี่นะครับ รูปแบบภาพนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัวของ อ่า ที่เราเสียบมา เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องสามกับช่องสี่นะครับผมก็จะขึ้นโลโก้ของจานท็อปมานะครับ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมานั่งปรับแต่งจุดที่ต้องจุดที่ปรับแต่งของตัว switcher อยู่ตรงไหนนะครับผมจุดที่ปรับแต่งอยู่ตรงจุดนี้ นะฮะอยู่ตรงจุดนี้น้องๆจะเห็นนะครับ อยู่ตรงจุดนี้ นะครับ เมื่อ อยู่ตรงจุดนี้ อันนี้คือ อ่าเปรียบเสมือน Preview กับโปรแกรมนะครับ Preview คือหน้าจอด้านหนึ่งที่กำลังจัดเตรียม โปรแกรมคือหน้าจอด้านหนึ่ง ที่ออกแสดงผลไปแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าทำยังไงนะฮะกดเข้าไปที่ตัว อ่าเดี๋ยวพี่ขอเซตไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเซตไว้ก่อนแป๊บนึงสักครู่ นะฮะตอนนี้กดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ กดค้าง กดค้างที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่หกของในช่องเก้าช่องนี้นะครับ กดไปที่ตัวที่หก กดค้างนะครับ จะเกิดไฟกระพริบนะฮะ เราต้องการเอาภาพไหนขึ้น เราก็กดไปที่อันนั้นนะฮะ กดไปที่อันที่สาม ตอนนี้ภาพขึ้นอันที่สามนะครับ ผมพี่อาจจะขึ้นภาพให้เห็นได้ไม่ชัด แต่ก็อันที่สามคืออ่าโลโก้ของอาจารย์นะครับ ที่ขึ้นอยู่ชัดเจนนะ กดไปอันที่สามนะครับ ผมแล้วก็ปล่อยออก เมื่อปล่อยออกปุ๊บ เราก็ต้องการเช็คว่าขึ้นจอ preview หรือไม่กดเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเห็นในภาพนะครับ เดี๋ยวพี่จะให้เห็นนะฮะ นี่นะครับ น้องๆก็จะเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นโลโก้ของอาจารย์ท็อปเป็นช่อง preview นะ เป็นช่อง preview ที่ช่องเตรียมนะครับ เมื่อเราต้องการเอาออกไปช่องโปรแกรม เราแค่กดสวิตช์คันโยกนะครับ กดสวิตช์คันโยก แล้วก็อ่าแล้วก็ขึ้น แล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่ง ปุ่มที่สาม ปุ่มที่สามนะครับ คือปุ่มของตัวอ่าตัวโปรแกรมนะครับ กดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นจอนี้ให้นะครับ มันก็ขึ้นภาพนี้ให้นะครับ นี่นะครับ จะขึ้น จะขึ้นจุดนี้ให้ น้องๆก็ ตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดออกไปแล้ว โลโก้ก็ขึ้นบอกชื่อผู้ที่เป็นวิทยากรนะครับ ผม เช่นอาจารย์ท็อปกำลังพูดอยู่ ป้ายชื่อนี้ก็จะขึ้นเป็นวิทยากรให้หลายๆคนได้รู้ว่าเขาคือใครอะไรประมาณนี้นะครับผม วิธีใช้ก็จะประมาณนี้ของตัว อ่า เอช เอส สองสองศูนย์ศูนย์ ของเรานะครับ ตัวนี้คือตัว ตัวนี้คือตัวเตรียมนะครับผม ตัวนี้คือตัวแสดงให้เขาเห็นให้หลายๆคนได้เห็นนะครับ วิธีการใช้กดค้างแล้วก็กดกดโลโก้นะครับ กดที่โลโก้สามหรือถ้าเป็นถ้าโลโก้สี่ขึ้นก็กดที่โลโก้สี่ถ้าโลโก้สามขึ้นก็กดที่โลโก้สามนะครับ แล้วก็ปล่อยออกนะครับผม มันปล่อยออกก็เหมือนเป็นการบันทึก การบันทึกว่าเราต้องการใช้โลโก้ช่องที่สามในการใช้ทำงาน แล้วก็กดเช็คอีกทีนึงก็ดูที่หน้าจอว่าขึ้นชื่อไหม ถ้าขึ้นชื่อแล้วก็กดอีกตัวหนึ่ง กดที่โปรแกรมช่องที่สาม กดปุ๊บก็จะขึ้นให้หลายๆคนได้เห็นว่าชื่อของตัว อของผู้เป็นวิทยากรนะครับ บอกชื่อของวิทยากรนะครับผม ก็อันนี้เป็นวิธีทำนะครับของตัวการใช้ ซี จี นะฮะ แล้วเราก็กลับเข้ามาสู่ในตัวโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ ในตัวโปรแกรมนี้นะครับก็จะ ให้น้องๆจัดเตรียมรูปแบบได้หลากหลายเลยจะเป็นชื่อใครจะได้หรือจะเป็นโลโก้ใครก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อยู่ที่น้องๆออกแบบนะครับ ก็ ถ้าวิธีเปลี่ยนวิธีการยกเลิกนะครับ ก็น้องๆก็กดตรงนี้เลยนะฮะ กดหยุดนะครับ N N out เนี่ยกดหยุดไปเลย กดปุ๊บก็จะหายไปในโลโก้ แต่ในตัวแต่ในตัว switcher ก็หายเช่นเดียวกัน แต่ก่อนกดน้องๆต้องปิดตัวที่พี่สอนให้กดอยู่ สอนให้กดก่อนนะครับไอตัวที่สามนะครับของช่อง ของช่องของ switcher นะฮะตัวที่สามตัวที่สามนะฮะน้องๆต้องดูแต่ต้นคลิปนะฮะจะได้ไม่งง พี่พยายามสอนให้น้องๆเข้าใจมากที่สุดแล้วนะครับ ก็อุปกรณ์ไม่ได้ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่ก็ต้องทำเร็วๆแบบนี้เลยนะฮะก็กดตัวที่สามก็ถือว่าหยุดการแสดง ป้ายชื่อโลโก้ต่างๆนะครับผมก็หยุดหยุดปุ๊บยังไงต่อถ้ามีอีกคนนึงมาแทนเราก็แค่เปลี่ยนชื่อให้เขานะครับ กดลบไปเลย กดลบเปลี่ยนชื่อให้เขานะฮะคนที่สองนะครับ เป็นผอเป็นผอก็ได้นะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นผอเช่นผอกำลังจะขึ้นมากล่าว กล่าวเปิดพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นชื่อของท่านให้แล้วก็กด แล้วก็กดที่ Payout นะครับ แล้วก็ไปเซตในหน้านู้นเลยนะครับผมไปเซตใน ตั้งค่าในตัว Switcher อีกทีนะครับผมหน้าที่อันนี้ต้องมี ที่พี่บอกไปว่าการควบคุมของชุดถ่ายทอดสดแบบเคลื่อนที่ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า หน้าที่นะครับ หน้าที่ของกล้องนะครับ หน้าที่การควบคุมของ switcher แล้วก็หน้าที่ของการควบคุมเครื่องเสียง หน้าที่การควบคุมการทำ ซี จี กราฟิกต่างๆนะครับผมแล้วก็ การควบคุมอะไรนะ ควบคุมหลักจะมีควบคุมหลักอีกคนหนึ่งนะครับรวมเป็นห้า ห้า ห้าหน้าที่นะครับ หลักๆที่ต้องควบคุม ควบคุมที่ต้องการประสานงานระหว่างการทำ ซี จี กับคนทำ ซี จี กับคนควบคุม switcher ก็ต้องทำงานร่วมกัน นะครับผม ครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สาม part สาม วิธีการใช้งานอุปกรณ์อ่า Switcher เอช เอส สองศูนย์ Title Creator นะฮะ Creator นะครับ ที ซี สองศูนย์ศูนย์ ผ่านโปรแกรม ซี จี สองศูนย์ศูนย์ ชื่ออาจจะยาวนะครับ พี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจหรือ อพบปัญหาอะไรนะครับ ย้อนดูคลิป นะครับ ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ